อาหารเหล่านี้ส่งผลไม่ดีต่อสมองลูกหากให้ลูกทานเป็นประจำแล้วก็ทานบ่อยๆมีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงอาหารที่คุณแม่ควรที่จะให้ลูกหลีกเลี่ยงดีที่สุดเพราะถ้าหากทานเป็นประจำทานบ่อยๆก็ส่งผลต่อสมองของทาลูกได้ของลูก ของเราได้เลยนะคะอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะที่ช่วยในการพัฒนาการไม่ว่าด้านร่างกายหรือว่าด้านสมองของลูกของเรานะคะอาหารที่ดีมีประโยชน์ก็ควรที่จะจัดสรรหามาให้ลูกทานอาจจะต้องไม่ราคาสูงราคาแพงอาหารพื้นบ้านเราก็ดีมีประโยชน์นะคะหากเป็นอาหารที่สดสะอาดใหม่นะแต่ถ้าอาหารที่ไม่ดีกับลูกถึงแม้จะราคาดีราคาสูงขนาดไหนก็อาจจะส่งผลไม่ดีกับลูกได้ควรที่จะหลีกเลี่ยงราคาสูงแล้วประโยชน์ก็ยังน้อยด้วย อาหารเหล่านี้นะคะที่ส่งผลไม่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของพัฒนาการด้านสมองของลูกมีอะไรบ้างที่คุณแม่ๆควรที่จะหลีกเลี่ยงกัน ตัวแรกเลยนะคะก็คืออาหารหมักดองค่ะหลีกเลี่ยงได้ดีที่สุดนะคะสำหรับอาหารหมักดองที่จะให้ลูกทานเพราะในอาหารหมักดองมีโซเดียมสูงนะคะรสชาติจะเค็มเมื่อรสชาติเค็มไตของลูกนะคะก็จะทำงานหนัก อาจจะส่งผลทำให้ลูกของเราเป็นโรคไตได้ง่ายเป็นโรคหัวใจนะแล้วก็พวกหมักดองก็ส่งผลให้ลูกไม่สุขสบายท้องท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียได้เพราะฉะนั้นดีที่สุดหลีกเลี่ยงสำหรับอาหารหมักดองตัวแรกอาหารที่สองนะคะที่คุณแม่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คืออาหารที่มีรสหวานจะจัดเช่นพวกของหวานน้ำหวานน้ำอัดลมนะหรือของหวาน เค้กเบเกอรี่ต่างๆอันนี้เป็นเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าน้ำตาลสูงหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะเพราะถ้า รับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงๆนะคะไตก็ทำงานหนักนะคะก็ทำให้ลูกเป็นไงฟันผุเป็นโรคอ้วน ทานเป็นประจำทานบ่อยๆส่งผลทำให้พัฒนาการด้านสมองของลูกเนี่ยทำงานช้าได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้ดีที่สุดถ้าทานก็นานๆทานทีอย่าให้ทานเป็นประจำอาหารตัวที่สามนะคะก็คือพวกขนมขบเคี้ยวต่างๆหรือรวมทั้งป๊อปคอร์นด้วยนะคะพวกขนมขบเคี้ยวส่วนใหญ่นะและป๊อปคอร์นเนี่ยจะมีรสชาติที่ค่อนข้างเค็มมีโซเดียมที่ค่อนข้างสูงนะคะอย่างป๊อปคอร์นก็น้ำตาลสูงด้วยโซเดียมสูงด้วยนะถ้าลูกของเราทานเป็นประจำทานบ่อยๆไตทำงานหนักนะคะเป็นไงติดคออีกลูกติดรสชาติเค็มลูกติดรสชาติหวานอีกเพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ดีที่สุดสำหรับขนมขบเคี้ยวหรือว่าพวกป๊อปคอร์น ตัวที่สี่นะคะก็คืออาหารจานด่วนหรือว่าอาหาร fast food ค่ะ อันนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงให้ลูกทานเป็นประจำนะคะ เพราะอาหาร fast food เนี่ยสารอาหารเนี่ยก็จะไม่ครบถ้วนอยู่แล้วสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็มีโซเดียมสูง มีไขมันที่สูง ส่งผลทำให้ลูกอ้วนได้นะคะ มีคอเลสเตอรอลสูงได้ ไตทำงานหนักอีก เพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีที่สุดสำหรับอาหาร fast food อาหารตัวที่ห้านะคะก็คือน้ำสลัดค่ะคุณแม่ น้ำสลัดก็ไม่เหมาะนะคะสำหรับให้ลูกของเราทานตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะเพราะน้ำสลัดมีทั้งเป็นไงคะน้ำตาลสูง โซเดียมสูง เค็มนะคะหวานอีกอ่าแล้วก็มีไขมันที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นส่งผลทำให้ลูกไตทำงานหนัก ทานเยอะๆก็ส่งผลต่อสมองทารกรับประทานเป็นประจำทำให้เด็กอ้วน ถ้าหากจะให้ลูกทานผักทานสลัดก็ควรที่เป็นน้ำธรรมชาติน้ำใส หรือว่าเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติทำมาเป็นน้ำสลัดก็ได้นะคะคุณแม่ แล้วก็อาหารตัวที่หกนะคะที่มีผลต่อ พัฒนาการสมองของลูกก็คืออาหารพวกปิ้งหรือว่าย่างที่ไม่เกรียมเกรียมนะคะ อันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ สเต็กไม่เกรียมจนเกินไป ปิ้งย่างไม่สุกมากจนเกินไปนะคะ เพราะส่งผลทำให้เกิดโรคมะเร็ง หรือส่งผลต่อพัฒนาการของสมองลูกได้ถ้าทานเป็นประจำทานบ่อยๆนะคะ ในอาหารปิ้งย่างที่มีไม่เกรียม แล้วก็อาหารตัวที่เจ็ดก็คืออาหารกระป๋อง อาหารกึ่งสำเร็จรูป ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรืออาหารกระป๋องต่างๆนะคะ พวกเหล่านี้มีอาจจะมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่ อาจจะมีสาร กันบูดร่วมด้วย สารกันเสียใส่ร่วมด้วยนะ ถ้าทานอาหารเหล่านี้เป็นประจำนะ มีผลต่อพัฒนาการด้านร่างกายของลูก เจริญเติบโตช้า แล้วก็มีผลต่อพัฒนาการด้านสมองของลูกด้วย เพราะฉะนั้น เจ็ด อาหารที่โค้ชพูดถึงเนี่ย คุณแม่ควรที่จะหลีกเลี่ยงก่อนนะคะ โดยเฉพาะในวัยช่วงเด็กๆ ควรจะทำอาหารให้ครบ ห้า หมู่ สดสะอาดใหม่นะคะ นี่คืออาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกเรานั่นเองค่ะ ข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์หรือคุณแม่ที่คลอดลูกแล้ว โค้ชเปิดคอร์สออนไลน์ คอร์สแรกนะคะ เป็นคอร์สคุณแม่ดูแลครรภ์ คอร์สนี้ก็เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ไม่มีความรู้ไม่ประสบการณ์ในการตั้งครรภ์มาก่อน ก็อยากมีความรู้อยากให้โค้ชคอยให้คำปรึกษาแนะนำตลอดระยะเวลาของการตั้งครรภ์จนถึงคลอด ถ้าคุณแม่มือใหม่นะคะ ท่านไหนสนใจสมัครคอร์สคุณแม่ดูแลครรภ์ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็คือคอร์สคุณแม่ดูแลลูก คอร์สนี้ก็เหมาะสำหรับคุณแม่มือใหม่ที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูกมาก่อน แล้วก็อยากมีโค้ชคอยให้คำแนะนำปรึกษาในการเลี้ยงดูลูกตลอดเวลาที่อยู่ในคอร์ส ไม่ว่าคุณแม่มือใหม่จะอยู่ในไทยหรือต่างประเทศสนใจคอร์สออนไลน์ทั้งคอร์สตั้งครรภ์และก็คอร์สเลี้ยงลูก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามราคาเข้าคอร์ส หรือสอบถามสมัครคอร์สก็ inbox ได้ที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ สำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ